เฮ้ย ตอนนี้หมูอยู่ที่เมแฟร์
อืม
เมแฟร์อะไรนะ
ตล
Mayfair Place Mayfair Market something
อ่าเป็นตลาดนัดหรือว่า
ไม่รู้ แต่เราว่าที่เนี่ยฮอตเหมือนว่าน่าจะเป็นที่คล้ายๆ feel แบบ
อ่า
สถานที่เที่ยวใหม่ของใน
อ่าฮะ
อำเภอเมืองโคราชใช่ปะ
อ่าฮะ
ก็คือแบบ มันเป็น family เป็นเพื่อนเป็นอะไรเงี้ย เก๋มากเลยอะใหญ่มากเลย
อ่า
แต่หมอมาตอนนี้มันประมาณ5 โมงวะ
อ่าใช่ใช่5 โมงแล้ว
ใช่ไหม 5 โมงเนาะเดี๋ยวลองเดินเข้าไปดูข้างในกันค่ะ
อ่าไปจ้ะ
นี่ ช่วงนี้เขาน่าจะเป็นเทศกาลว่าวหรือว่าเป็นอีเวนต์ว่าวอะไรสักอย่าง
อ่า
ก่อนหน้านี้หมอเห็นเป็นเหมือนเป็นบอลลูนนะคะ
อืม
เออ อ๋อ เป็น pet park ด้วยนะ เอ้ยน่ารัก เป็น area แบบน้องหมาเนาะ ใครเผื่อพามา ประมาณนี้ อันนี้ก็มีลานกิจกรรม feel family นะ
เออ
พาเด็กๆมาเดินเล่นมาอะไรอย่างนี้
family มีนี่ด้วยนะของถังแดงๆเนี่ย
ก็ได้อยู่ คุณลูกก็เล่นไป
ก็สำหรับเออคุณลูกเล่นไปคุณพ่อนั่ง
อ่ะคุณพ่อก็นั่งเฝ้าไปอะไรอย่างนี้ อันนี้ก็จะเป็นลานแบบว่า สำหรับเด็กๆอะไรอย่างเงี้ย มันเป็น feel family ดีนะ โมน่าจะมาเร็วไปนิดนึงนี่ไง Mayfair Food Park เราน่าจะมาเร็วไปไหม
อืม
ถ้าเย็นดึกๆมันก็จะแบบ นั่งชิลๆอะไรประมาณนี้ใช่ป่ะคะ เขาก็จะมีพวกออกร้านประมาณแบบนี้ แล้วก็มีที่นั่งเนี้ยค่ะ เยอะมาก มีดนตรีให้ด้วย ไกลๆนู่นเป็นบ้านบอลใช่ไหม พวกบ้านบอลอะไรอย่างเงี้ย เฮ้ย โอ้ของกินเยอะเหมือนกันนะเนี่ย นั่งชิลๆ อันนี้เป็น Mayfair Market เก๋ดี Mayfair Mall อ๋อร้าน food truck เยอะมากเลยอะค่ะ เหมือนเรามาเร็วไงเขาน่าจะยังไม่เปิดกันทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เก๋เก๋เก๋เข้าไปดูข้างในกัน โอ้ยลมเย็นมากเลยอะ อย่างเย็น โอ้ของกินเพียบ โอ้มีที่นั่งเยอะมากเหมือนกันนะคะเนี่ย โอ้ ที่นั่งเยอะที่นั่งเยอะ ที่นั่งเขาเยอะเนาะ
อืม
ร้านก็อาหารก็เยอะอยู่
อืม
แบบว่าเหมาะกับการนั่งชิลมาก
อืม
มันน่าจะแบ่งเป็นโซนๆอะไรอย่างนี้
ชิ้น
แล้วก็ข้างหลังก็เป็นห้องน้ำใหญ่เชียว
เออเดี๋ยวเป็นห้องน้ำเออห้องน้ำ
เนาะ มันก็จะเป็นเชิงแบบ ร้านเบียร์
อะไรประมาณนั้นเออเหมือนร้านเบียร์
<laughs> ก็มีของกิน นี่ละมั้งที่เป็นบอลลูนอะว่าเขาอาจจะยังไม่ปั๊มขึ้นไป
เออ
ที่เห็นน่ะใช่ใช่น่าจะอันนี้ละมั้ง แล้วก็มีบ้านบอลที่เด็กๆชอบอ๋อ มันเป็นเหมือนแบบสถานที่ท่องเที่ยวใหม่ เขาบอกว่า ให้แบบ family พาเด็กๆมาเที่ยวกันอะไรอย่างงี้ ผู้ใหญ่ก็นั่งได้เด็กก็นั่งได้มีของเล่น ช่วงนี้น่าจะเป็นว่าวว่าว ของกินเยอะเชียว
มีเป็นลานสเก็ตด้วย
ใช่ใช่เหมือนเห็นแบบเป็นลานสเก็ตลานอะไรนะสเก็ตบอร์ดโรลเลอร์เบดอะไรอย่างงี้